วันจากการฝึกเทคนิคการใช้เครื่อง G ไฟว์ จะได้อะไรบ้าง ช่วงเช้าจะได้การฝึกทฤษฎีเราจะแนะนำการใช้เครื่อง
ดี
G ไฟว์ อย่างละเอียด จะบอกตำแหน่งของร่างกาย ทั้งจุดไขมันและพังผืด ทางเราจะบอกเทคนิคการใช้องศาของแผ่นในจุดสำคัญของร่างกายที่ใครอาจจะยังไม่รู้ พอรู้จุดต่างๆของร่างกายแล้ว เราจะเริ่มมีการปฏิบัติจริง ทางผู้เชี่ยวชาญของเราจะเริ่มมีการบอกเทคนิคในการจับหัว การใช้นิ้วมือการใช้องศาของแผ่น
มือ
และการใช้น้ำหนักมือ ทุกจุดของร่างกาย การใช้น้ำหนักมือและองศาของแผ่นเป็นสิ่งสำคัญกับการที่ใช้เครื่อง G ไฟว์ และทางเราจะมีการตรวจเช็คไขมันหน้าท้องที่แข็งเป็นพังผืดหรือเป็นไขมันที่สะสมมานาน จากการที่ฝึกปฏิบัติแล้วจะเห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจนในครั้งแรก และยังมีเทคนิคทั้งการยืน การใช้น้ำหนักของหัวไหล่ การใช้น้ำหนักมือ เป็นสิ่งสำคัญของการใช้เครื่อง G ไฟว์ ยังไงให้เห็นผลเลยทีเดียว สัดส่วนในช่วงขาเราจะมีการบอกเทคนิคในการดูไขมันและพังผืด ทั้งข้อพับ น่อง เอ็นร้อยหวาย ทางเราเป็นการเน้นฝึกเทคนิคโดยการจับมือทำ เพื่อให้ผู้ฝึกรู้จุดต่างๆ และน้ำหนักมือ การใช้แผ่น ผู้ฝึกจะเริ่มมีความชำนาญและเข้าใจในการใช้เครื่อง G ไฟว์ สำหรับใครที่สนใจในการเข้าฝึกเทคนิคและทักษะในการใช้เครื่อง G ไฟว์ ด้านการบริการและสุขภาพ ความงามอย่างมืออาชีพ คุณจะได้เรียนรู้การใช้เครื่อง G ไฟว์ อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ในการบริการและธุรกิจของท่านให้โดดเด่นได้